นี่ค่ะ ตอนฉีดเข็มแรกถามบอกคุณหมอแล้วว่ามันซ่าๆ มือเป็นเหน็บชา แต่หมอว่าอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับวัคซีน อาจจะเป็นโรคที่เรามีอยู่แล้วอะฮะ แต่ถามคุณหมอบอกว่า ถ้าเราจะฉีด ต่อได้มีอันตรายต่อเราหมอว่าไม่เป็นไร หมอบอกว่าไม่เป็นไร ฉีดได้ เราถามหมอแล้วเนาะ คงไม่เป็นไร <laughs> ใจก็กลัวเหมือนกัน ใจก็กลัวเหมือนกัน เพราะเข็มแรกทุกวันนี้มันยังแบบเหมือนเหน็บชาข้างซ้ายค่ะ บางทีก็แบบ สั่นเหมือน เหมือนคนเป็นโรค ไพกิฟสันอะอะไรกิฟสันกิฟสันนั่นน่ะ นี่ค่ะบรรยากาศห้องที่รอฉีดเข็มสองนะคะ บรรยากาศ นะ ถ้าเราไม่ฉีดเราก็เดินทางไปไหนไม่ได้ ต้องฉีด ใช่ไหม นี่บรรยากาศ ตอนนี้เก้าโมงยี่สิบแปดนาที เก้าโมงยี่สิบแปดนาที โอ้ย เดินขึ้นลงลงชั้นสองชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่ตอนนี้มาฉีดตรงชั้นสี่ ทำเรื่องชั้นสองโอ้เหนื่อยหอบเลย คนเยอะเหมือนกัน บรรยากาศรอบๆ อันนั้น ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตครับสองแถวแรกนี้นะครับท่านครบเวลาแล้วครับผม เดินทางกลับบ้านได้เลยครับเดี๋ยวขอให้เดินตรงออกมาด้านหน้าก่อนนะครับ เดินตรงออกมาด้านหน้าก่อนนะครับจะจะได้ไม่ต้อง เอ่อในส่วนของการแทรกแถวนะครับผม อย่าลืมข้อควรปฏิบัตินะครับหลังจากที่ท่านฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ งดในส่วนของการออกกำลังกายหรือทำงานที่ใช้แรงเยอะๆนะครับ รวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นะครับ สำคัญมากๆนะครับสองข้อนี้ขอให้งดเว้นไปก่อน อย่างน้อย สามถึงสี่ วันเป็นอย่างต่ำนะครับ
รอเลย
ขออนุญาตประกาศนะครับ นายนิพนธ์ใจสุยะ อยู่ตรงด้านไหนครับ มีไหมครับ ขอให้ท่านยกมือหน่อยครับ นายนิพนธ์ ใจสุยะ ครับผม